สวัสดีค่ะ บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษ Naphat Property นะคะ หนูนางสาวเกษราช่วงกิ่งค่ะ ได้ยื่นกู้กับ ทางหมู่บ้านนี้ได้บ้านแล้วค่ะนี่อยู่ที่สำนักงานเจ็ดวันเรามาโอนที่ดินตอนนี้บ้านเป็นของเราแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะคือเอ่อห่างจากบ้านที่อยู่ปัจจุบันนะคะแค่สี่หลังคาเรือนเท่านั้นเอง เราขับรถไปขับรถมาทุกวันเลย เราก็เห็นว่า เออเนี่ย บ้านหลังเนี้ยทำไมมันขายเหมือนแบบทำไมไม่มีคนอยู่สักทีถ้ามันเป็นของเราเราก็เลยยื่นกู้ดูว่าเออถ้ามันเป็นของเรา มันก็คือของเราสุดท้ายมันก็เป็นของเราจริงๆค่ะ เราไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้บ้านหลังนี้ แล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะแล้ว ของบริษัท Naphat นะคะ คือ ง่ายมากเลย ก็คือถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอะค่ะ ก็สามารถที่จะมายื่นยื่นเอ่อเรื่องกับ Naphat Property ได้เลยนะคะ เขาใจดีแล้วก็บริการดีมากเลยค่ะ